นี้ต้นตำแยแมวนะ ต้นตำแยแมวที่เกิดใน รอบๆบ้านของท่านหรือตามสวนนะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะฮะต้นตำแยแมวซึ่ง ผมได้เด็ดออกมาแล้วเดี๋ยวจะให้ไอ้เจ้าทอง เขากินดูนะว่าเขาจะเคลิ้มขนาดไหนนะเราไปดูกันนะ มาแล้วมานี่ทองนี่ตำแยแมว ชอบไหม ชอบไหม ตำแยแมว โอ้ยเคลิ้มนี่ไง นี่ไง เขาชอบ นี่ไงเขาชอบจริงๆนะ ตำแยแมว บางทีเขาบอกเหมือนว่าเหมือนเป็นกัญชาแมวแหละเขาจะติดเขาจะเคลิ้มเดี๋ยวน้ำลายเขาจะไหล <laughs> เขารักษาโรคเขาได้เนี่ยเขากินแล้ว ชอบ โดยมากเขาจะชอบตรงรากนะชอบตรงราก เขาน่ะน้ำลายไหลแล้วนะน้ำลายไหลแล้ว แล้วเขาก็ถ้าเกิดเขาป่วยเขาก็จะหาย บางทีเขาจะอาเจียนออกมา เคลิ้มแล้ว <laughs>
ดมก่อนนะ
เดี๋ยวพอเมาได้ที่ก็ไล่กัดเจ้าของแล้วเนี่ย
ไม่เห็นจะตัดขาดเลยอ๋อ
น้ำลายไหล โอ้ยมันสุขใจเมาเมาเมาโอ้ยเมาเมาแล้ว เมาแล้วเมาแล้วเมาแล้ว
หางเด่
เมาแล้วเมาแล้วโอ้ยมันเคี้ยวมันเคี้ยวโอ้ยเมาแล้ว เคลิ้มเคลิ้ม เคลิ้มเคลิ้ม เคลิ้มเคลิ้มแล้วเคลิ้มแล้ว เมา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  เมาแล้วเมาแล้วเมาแล้วจ้องเขม็งแล้ว เกินไป acting เยอะครับแมวตัวนี้ acting เยอะมาก โอเค มีไว้เอาถอนมาฝากน้องแมวกันมั่งนะครับ มีประโยชน์กับเขามากเลย แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ